สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการ HelloMinecraft นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณกอบนะฮะวันนี้เราก็มาเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟอะไรนะ ชื่อเซิร์ฟอะไรนะครับ
ไม่รู้ครับ คนชวนผมมา
อ้าว ไม่รู้นะ <laughs> มาจะลงเสียงแปลกทางนี้ตกนะก็นี่ก็คือที่แบบเวลาไข่ออกใช่ไหมครับ แล้วก็ไปหยิบปุ๊บ หรือเราจะปาข้างในก็ได้เลย อันนี้เราก็แบบจะปาก็ได้ถ้าเรามีไข่แล้ว นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ โต๊ะคราฟนู่นนี่อะไรของมันก็ไม่รู้นะ เราไปหาอาหารแล้วก็ไปหาไม้กันเลยดีกว่า let's go นะครับเราก็แย่งงานกันทำนะก็คือคุณกอบเขาไปหาอาหารนะส่วนผมก็ตัดไม้นะครับ เรามาเล่นวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ พูดเป็น เพียคอแล้วนะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ปลูกฟาร์มเรียบร้อยนะต่อไปก็ทำการหาเมล็ดพืช
ครับ ตอนนี้เขาก็หาเมล็ดพืชผมก็ตัดเขาเราก็เล็งต่อนะครับ
เจอไก่แล้วนะ แต่เราไม่มีซีด ไม่มีอะไรวะ จำไม่ได้ เรียกไม่ถูก ใครใครใคร
ไหน
ใครเก็บไข่เก็บไข่
ไข่ออกนะใช่ไหม
มาทาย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 ครับ
ครับตอนนี้ถ่ายอยู่ อุ๊ยเจาะ ครับ เดี๋ยวรอไข่ต้องรอไข่ให้มันดิ้นก่อนนะครับ อย่าให้หมากำอย่าให้หมากำอย่าให้หมากำนะครับให้มันนั่งลงนะทำฟ้าไอ้ทำกรงให้มันหน่อยเดี๋ยวเราทำกรงให้
ทำกง
กรงเล็กๆ
นี่เดี๋ยว เตรียม
ไม่เอา
กงยังไงไว้เนี่ย
นี่คือกรงอะไรไม่รู้นะครับกรงเกวียนของกวาง กรงเกวียนของกวาง
ไม่จะ แล้วกูจะเข้าเอามาเข้าไปไงวะเนี่ย
ไม่รู้ ยัดยัด
อ๋อแล้วทำไง
ยัดยัดยัดเอายัดยัดยัดนะครับยัดเข้าไป
โอ้ยลำบากเลย
ชีวิตเรามีแต่ยัดนะยัดมัธยัสถ์นะไม่ใช่มัธยัสถ์ <laughs> งัดหลังเข้าไป ดูนะครับ เราจะมาเสี่ยงกันนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับเสี่ยงโชคนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
ต้องไหว้พระกันนะครับ วิ่ง
โอ้เฟลนะเฟล
ไข่แตกครับพี่น้องไข่แตกครับ ไปขุดไม้ต่อ ขุดไม้ต่อ เฮ้ยไม้นี่
ไปช่วยขุดนะฮะ
ก็ผมก็คือแบบสมมติใครตัดไม้มาหมดนี้มันก็น่าเกลียดเหมือนกันนะ
เพื่อเกียรติ เอาไม้สักสเต็กหนึ่งก็พอไหม
ก็แล้วแต่ผมมีเยอะเลยตอนนี้ ก็
คือมัน ก็สเต็กหนึ่งก็จำเป็นนะพอเรียบร้อย
เนี่ยถ้าสมมติมีวิธีไม่กระตุกเนี่ยเช่นเราก็ปรับเป็นนี้ ก็ไม่ให้กระตุกมากนะ
ครับโอเคแบบสุดยอดแล้วไม่กระตุกรับกัน ถ้าเครื่องกากจริงแม่ก็กระตุกอะ
ครับ โอ้ย โอ้ยตก เล็ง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  แค่สร้างบ้านมาแค่สร้างบ้านเสร็จก็พอ เสร็จแล้วล่ะผมจะเสร็จแล้ว ก็ต่อไปก็ติดตรงนี้นะ ก็ถึงเวลาที่พ่อต้องหาของแล้วนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็คุณกอฟครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะบ้านเราก็คงจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งมานะฮะเราก็คงจะถ่ายได้ตอนนั้นนะ ก็ขอบคุณ สำหรับคุณกอบที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็ขอบคุณเซิร์ฟเวอร์ WM Server อะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไว้ข้างล่างนะ description เป็น IP นะครับ ก็ขอบคุณเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ
ไม่แหลกนะฮะ
แล้ว ไม่ lag นะครับเล่นได้24 ชั่วโมง
เล่นแบบเอเวอร์เไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะฮะ
ครับ ก็เล่นแบบเอาชีวิตรอดนะ TP ไม่ได้นะครับก็ต้องเล่นแบบเอาชีวิตรอดจริงๆก็ set home ได้นะครับ spawn ได้ ก็ไม่ lag นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ บ๊ายบายครับ